สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฟี้ยว์ฟ้าว สุดสวิงริงโก้ถูกรางวัลเป็นปึกเจ้าตัวเผยปู่ย่าพญานาคประทานพรให้ก็ได้ออกรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทเลขที่ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่เลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกศูนย์เก้าสามและเจ็ดเจ็ดหกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกเก้าแปดสี่และแปดสามสี่รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทเลขที่ออกแปดสี่รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทคือเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสามและหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าห้ารางวัลที่สองมีห้ารางวัลรางวัลละ สองแสน บาทเลขที่ออกสามเก้าแปดห้าสามศูนย์ หกสองสามสี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์แปดศูนย์แปด แปดสามศูนย์หนึ่งสามเก้าและเก้าห้าหกห้าสี่หกล่าสุดนักแสดงอารมณ์ดีเฟี้ยว์ฟ้าว สุดสวิงริงโก้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นดวงเฮงอยู่ตลอดเวลาล่าสุดเจ้าตัวได้ไลฟ์สดว่าตนนั้นถูกรางวัลประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเจ้าตัวนั้นถูกลอตเตอรี่เลขหน้าสามตัวจำนวนสิบใบโดยเจ้าตัวได้เผยว่าไม่ได้คาดหวังเลขหน้าแต่คาดหวังเลขท้ายแต่อาจจะเป็นเพราะบุญที่ปู่ย่าพญานาคได้ประทานพรให้อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับเฟี้ยว์ฟ้าวที่ถูกรางวัลด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ